คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านมายังรายการทอล์คกัน ซันเดย์ครับเราสองคนครับพิสุทธิ์วัฒนีห้วยแสนผมวรรณชัยจิตติวงศ์รายงานตัวเช่นเคยครับดำเนินรายการพร้อมกับนำแขกรับเชิญที่จะแชร์สาระดีๆที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นเรื่องเล่าเป็นมุมมองใหม่ๆที่จะให้ผู้ฟังได้เข้าใจสังคมเข้าใจโลกนะครับแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการต่างๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในสังคมของเราด้วยเหมือนเช่นที่ในแวดวงการท่องเที่ยวที่เราคุยค้างไว้สัปดาห์ที่แล้วครับพิสุทธิ์จะได้เห็นพัฒนาการแล้วว่าการท่องเที่ยวสมัยนี้มันต้องมีความยั่งยืนต้องเป็นมิตรต่อชุมชนสิ่งแวดล้อม ต้อง เรียกได้ว่า มันเป็นการเปลี่ยนผ่านจริงๆของยุคสมัยใหม่ของการท่องเที่ยวที่ต้องคำนึงถึงความยั่งยืนนะครับพี่สุดเพราะฉะนั้นเราเลยได้รับเกียรติจริงๆในการพูดคุยกับผู้อำนวยการ องค์การอพท.นะครับเรียกสั้นๆก็คือองค์การที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวให้มีความยั่งยืนแล้วก็ลงชุมชนแล้วก็ไปบูรณาการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆในฐานะหน่วยงานที่มีความคล่องตัวแล้วก็ลงไปดูปัญหาแล้วก็ให้ข้อเสนอต่างๆซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุยกันได้ ออกรสชาติมากว่าอพท.ในยุคนี้นะครับพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่ เป็นอย่างไรในการที่จะ ช่วยให้เมืองไทยเรานั้น มีรูปโฉมใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนซึ่งวันนี้จะได้มาต่อกันกับพี่ตั้นได้รับเกียรติเหมือนกันครับพี่สุดมาคุยกันเพิ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอย่างที่คุณตีพูดอะก็คือ เราคุยกันแบบว่าเห็นภาพรวมเลยว่าเราจะมีการพัฒนาท่องเที่ยวยั่งยืนยังไง เหมือนอย่างพี่ตั้นพูดในเรื่องของตัวอักษรย่อของอปทก็คือองค์การพัฒนาท่องเที่ยวยั่งยืนง่ายๆสั้นๆ เพราะฉะนั้นพันธกิจที่ทางผอ.พี่ตั้นพูดมาเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจนมาต่ออาทิตย์นี้เนี่ยพี่สุดมองว่าน่าสนใจมากๆกับ9แห่งที่พร้อมพัฒนาเพื่อจะส่งมอบต่อตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นพันธกิจของผอ.พี่ตั้นที่จะเข้ามารับผิดชอบตรงส่วนนี้ มีอะไรที่น่าสนใจมากมายสุด พี่สุดคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะได้รับฟังรับชมกันเลยค่ะ
ใช่เพื่อจะได้เห็นว่าเมืองไทยเรามีเสน่ห์อย่างไรและศักยภาพที่จะต่อยอดไปได้อีกมันจะปังไปได้แค่ไหนด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้รับฟังกันเดี๋ยวไปคุยกันเลยดีกว่ากับผอ.พี่ตั้นครับ
ค่ะ
ครับวันนี้พี่ผอ.พี่ตั้นนะครับศิริปกรณ์ เชี่ยวสมุทรอยู่กับเรานะครับในวันที่2อีกครั้งหนึ่งอยู่ในสายแล้วก็อยู่หน้าจอกับเราแล้วนะครับเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าสวัสดีนะครับผอ.พี่ตั้นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตีสวัสดีคุณสุดครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับผม ผมสัปดาห์ที่แล้วกำลังคุยกันอย่างออกรสชาติเลยนะครับถึงภารกิจถึงจุดเปลี่ยนผ่านถึง ข้อมูลพื้นฐานนะครับที่เราจะได้ทำความรู้จักกันด้วยว่าอพท.กับภารกิจในยุคนี้มีความท้าทายและน่าสนใจอย่างไรวันนี้มาต่อเนื่องในรายละเอียดลงเล็กน้อยครับพี่ตั้นครับว่าในภารกิจในเชิงพื้นที่นะครับในการพัฒนาพื้นที่เมืองไทยซึ่งมีความหลากหลายมีเสน่ห์เฉพาะตัวเนี่ยนะครับเพื่อจะทำให้ไทยเราเป็นจุดหมายปลายทางที่ เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนสมชื่อเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นพี่ตั้นแนะนำหน่อยครับว่าในอปท.ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการส่งเสริมในเชิงพื้นที่เนี่ยนะครับมันมีความหมายยังไงและมีความสำคัญในยุคนี้ยังไง
ครับก็อย่างที่พูดในภาคที่แล้วนะครับที่ได้พบกับคุณตีคุณสุท่านผู้ฟังนะครับอปท.เราย่อง่ายๆแล้วกันเป็นองค์การพัฒนาท่องเที่ยวยั่งยืน จำคำง่ายๆเพราะนั้นหน้าที่เราเป็นองค์การครับเราต้องมีหน้าที่พัฒนาบูรณาการและต้องทำเรื่องของท่องเที่ยวยั่งยืนนะครับก็จะแตกต่างเป็นเอกลักษณ์อย่างที่คุณตีว่าเลยครับเสน่ห์แต่ละที่ไม่เหมือนกัน วันนี้ผมเข้าประเด็นในรายละเอียดอย่างที่เกริ่นไว้เลย นึกภาพนะครับโลกของเราเนี้ยเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลผมเปรียบเทียบภาพใหญ่ก่อน
อืม
สุริยะจักรวาลมีดาวเคราะห์ทั้งหมด9ดวง9ดวงเคยมีครบนะมีดาวพุธดาวศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนและเคยมีพลูโตรวมแล้ว9ดวงโชคดีเรียนดาราศาสตร์ตอนเด็กยังจำได้เนาะไม่งั้นเราเสียหน้า
ครับ อ่า อืม
<laughs>
แย่เลย
แม่นมาก <laughs> ครับ
<laughs> ก็ตอนเนี้ยก็เมื่อปีไม่กี่ปีสัก10กว่าปีนะครับที่เคยเป็นดาวเคราะห์9ดวงในสุริยะจักรวาลเนี่ยพลูโตดวงสุดท้ายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยเขาก็วิเคราะห์ถกเถียงกันสุดท้ายเขาก็ตีความว่าพลูโตเนี้ยเป็นดาวเคราะห์ที่ว่าเป็นดาวเคราะห์แคระถ้าภาษาไทยนะดาวเคราะห์แคระคือมันเล็กเล็กมากเล็กมากจนเกินกว่าที่จะมีอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลได้อย่างสมบูรณ์ที่มีโอกาสจะมีอะไรก็แล้วแต่สิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดพลูโตออกปัจจุบันเหลือ8ดวงผมเทียบสุริยะจักรวาลเข้ากับจักรวาลท่องเที่ยวอพท.แล้วกัน
อืม อืม
จักรวาลท่องเที่ยวอพท.เหมือน
โอ้โห
Marvel Studio เลยนะ
ครับ
<laughs> จักรวาลท่อง
<laughs>
<laughs> เที่ยวอพท.เรามีอยู่9 พื้นที่ครับตอนนี้9 พื้นที่เหมือนสุริยะจักรวาลเดิมเป๊ะเลย
เออ ครับ ใช่
นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดแต่ละที่นะว่าเสน่ห์ของเขาคืออะไรและเป็นพื้นที่พิเศษจัดตั้งโดยครม.หรือททช.เพราะอะไร
ครับ
แต่วันนี้ผมเปรียบเทียบภาพก่อนพลูโตหลุดจากสุริยะจักรวาล
อืม
เหมือนกันเลยครับจักรวาลท่องเที่ยวอพท.ก็จะต้องมีดาวสักดวงหนึ่งที่ไม่ได้หลุดนะแต่ส่งมอบความหมายมันต่างกันคนละเรื่องกับ
อา
อืม
พลูโตเลย ของเราเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าดาวเคราะห์ดวงไหนทำได้ดีส่งมอบโจทย์ตั้งแต่ระดับประเทศนโยบายรัฐบาลไปถึงฐานรากท้องถิ่น
อืม
ทำครบตามตัวเกณฑ์ต่างๆชาวบ้านชุมชนอยู่ได้ยั่งยืนมีคนดูแลต่อแน่ๆอันนั้นแหละเขาจะเป็นดาวเคราะห์เหมือนพลูโตที่เราส่งมอบให้กับระบบ จักรวาลอื่นๆและเมื่อจากนั้นเราก็จะเหลือ8พื้นที่ใช่ไหมครับอย่างที่เราเรียนครั้งก่อนพอ8พื้นที่ปุ๊บเราก็จะมาเติมเต็มจักรวาลอพท.ใหม่เราก็จะหาดาวดวงใหม่
ครับ
มาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการร่วมกันของอพท.เพราะฉะนั้นมันต่างกับพลูโตตรงนี้แหละคือของเราส่งมอบเมื่อเขาสมบูรณ์ไม่ใช่ส่งมอบเพราะเป็นดาวเคราะห์แคระเหมือนกับพลูโตเอาหลักการแบบนี้จะเห็นภาพแล้วและขั้นตอนการส่งมอบกำลังพิจารณาครับไม่นานนี้เราจะมีการส่งมอบดาวเคราะห์สักดวงหนึ่งให้กับพื้นที่ให้กับพื้นถิ่นให้กับเอกชนให้กับใครก็ตามอพท.นะครับ
อืม
และเราจะเสนอดาวดวงใหม่เข้าททช.ท่องเที่ยวแห่งชาติหรือจะเข้าครม.จากตรงนี้ผมเข้ารายละเอียดเลยดีไหมครับคุณตี๋สุดครับว่าแต่ละดาวเคราะห์
ดีค่ะ ค่ะ
น่าไปใช้ชีวิตยังไงหลายคนเริ่มพูดถึงการไปใช้ชีวิตในดาวเคราะห์ดวงอื่นซึ่งเป็นเรื่องอนาคตไกลมากแต่วันนี้ถ้าอยากไปชื่นชมจักรวาลอพท.เนี่ยนะฮะทั้ง9ดวงเนี่ยมีเสน่ห์ต่างกันสรุปได้ชัดๆเลยฮะแล้วก็มีวัตถุประสงค์จัดตั้งด้วยเริ่มตั้งแต่ ดาวดวงแรกเกาะช้าง เกาะช้างเนี่ยตั้งในปี2เรียกว่า2547เป็นพื้นที่พิเศษของเราย้อนไปเกือบ20ปีแล้วนะ20กว่าปีนะฮะเกาะช้าง2547วันนั้นครม.ประกาศว่าเกาะช้างต้องเป็น
อืม
World Class Destination
อืม
World Class Destination หมายถึงว่า destination สำหรับ tourist สำหรับคนไปทำงานสำหรับชุมชนชาวบ้านด้วยทุกคนต้องได้ ประโยชน์ถ้าสรุปเร็วๆแล้วเกาะช้างเหมาะกับใครนะครับเรื่องนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเกาะช้างวันนี้ถ้าเป็น World Class มันก็ต้องเอาเรียกง่ายว่ามันต้องสะดวกในการเข้าถึงเนาะแล้วก็เราเริ่มตั้งแต่ตัวเกาะเองเนี่ย เรียนเลยครับว่าอนาคตมันจะมีการพัฒนาตั้งแต่บนเกาะจนกระทั่งเส้นทางเข้าถึง เส้นทางเข้าถึงนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เขากำลังอยู่ในช่วงศึกษาความเป็นไปได้ศึกษาประชาพิจารณ์ในการทำเรียกว่าเป็นทางด่วนพิเศษจากตัวพื้นตราดเข้าไปสู่เกาะช้างแต่มันจะเป็นเรื่องของทางด่วนพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้อนาคตยังอีกระยะหนึ่งครับแต่เขาก็ศึกษาก่อนเรื่องสิ่งแวดล้อมผ่านไหมชุมชนชาวบ้านได้ไหมแล้วพอเป็นทางด่วนพิเศษเนี่ยจักรยานมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านทำยังไงใช้ได้ไหมหรือต้องไปนั่งเรืออันนี้เขา
อืม
concern หมดและนี่คือสิ่งที่อพท.จะเข้าไปประสานงานต่อว่าถ้าท่านติดขัดเรื่องไหนอย่างไรเรายินดีสนับสนุนการทำพิเศษในการทำประชาพิจารณ์ในการทำ EIA ในบางเรื่องนะครับอะไรก็แล้วแต่ พอเข้าไปถึงปุ๊บเกาะช้างบนเกาะช้างวันนี้ถนนยังไม่รอบเกาะ ถนนยังเป็นเกือกม้าก็คือยังเป็นตัวเกือกม้าแล้วตรงปลายเกาะเนี้ยนะครับแถวสลักเพชรแถวอะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่เชื่อมกัน พอเป็นเกือกม้าเกิดอะไรครับการสัญจรมันก็ติดขัดมันก็ต้องกลับรถมันก็ต้องวิ่งกลับไปมามีท่าเรือตรงกลางมีท่าเรือด้านซ้ายด้านขวาวิ่งสุดปุ๊บกลับรถคราวนี้การสัญจรมันก็เป็น world class ไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กรมทางหลวงชนบทท่านก็กำลังพัฒนาอยู่ ก็ศึกษาเรื่องของ EIA เรื่องความเป็นไปได้ว่าจะทำถนนเป็นโดนัทและคราวนี้มันจะต่อเป็นวงกลมสนิทเลย
อืม
วงกลมสนิทมันก็จะเดินทางสะดวกไม่ต้องมีการกลับรถและแบบนี้ครับอีกหน่อยจะจัดการเป็นวันเวย์บางช่วงไหมเพื่อความปลอดภัยขยายผิวจราจรไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้มันก็ต้องไปพึ่งพิงการอนุญาตเห็นด้วยของเจ้าของพื้นที่ก็คืออุทยานแห่งชาติ เรื่องแบบนี้ครับมีเรื่องที่อปทเราจะเข้าไปประสานงานทันทีว่าถ้าท่านถนนชนบทอุทยานแห่งชาติท่านเจรจากันได้ไหมติดขัดข้อไหนบริบทไม่เหมือนกันแล้วเราจะเอาเรื่องนี้กลับเข้าไปในครม.หรือทรช.ให้อนุมัติเพื่อให้ทั้งสองหน่วยสามารถขับเคลื่อนสิ่งที่ตัวเองตั้งใจทำได้แล้วก็ไม่ผิดระเบียบของกันและกันเนี่ยครับนี่คือทิศทางของเกาะช้างสมมติเนาะดาวดวงแรก อนาคตก็จะมีเส้นทางจักรยานรอบเกาะจะมีเรื่องของดำน้ำจะมีการจมเรือรบหลวงลำที่2ที่ไม่ได้ใช้แล้วนอกจากเรือรบหลวงเกาะช้างที่เคยจมไว้ให้เป็นแหล่งปะการังดำน้ำตื้นดำน้ำลึกแบบนี้ครับทิศทางแบบนี้นี่แค่ดาวเคราะห์ดวงแรกนะ
อืม โอ้โฮ
ผอพี่ตั้นคะ
โอ้แค่ดวงแรกก็แบบโอ้โฮ
ขอแทรกนิดนึงอะค่ะผอพี่ตั้นคะคือในมุมตรงนี้ตั้งแต่ผอท่านก่อนๆเนี่ยตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะตรงดาวดวงแรกของเกาะช้างเนี่ยค่ะเพราะว่าเห็นว่ามีการดำเนินในเรื่องของท่าเทียบเรือเรือใบที่ไร้มลพิษเอยอะไรเอยตรงส่วนนี้เหมือนกับผลักดันไประยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
ครับ ต้องเรียนว่าที่นี่ผอ.ทุกท่านและผู้บริหารและพนักงานทุกคนนะครับทำต่อเนื่องมาโดยตลอดอย่ามองปีนะฮะก่อตั้ง47ก็จริงแต่ละเรื่องสำเร็จไปหมดแล้ววันนี้มาเหลือบางเรื่องที่ทางคุณสุดบอกเลยครับคุณตีท่านผู้ฟังครับเรื่องของเกาะช้างทิศทางนอกจาก World Class แล้วต้องเป็น Green Island แน่นอนต้องเป็นเกาะที่มีความใกล้เคียงเหมือนกับเกาะมาใกล้เคียงเหมือนเกาะกูดทุกอย่างมันจะเป็น Green Island หลายๆเกาะรวมกันนะครับเป็นพื้นที่เกาะสีเขียวอยู่ระหว่างดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีความคืบหน้าก็จะรายงานเป็นระยะเพียงแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยาก จะเปิดเผยเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆแบบนี้ออกมาสู่สาธารณะมากขึ้นว่าตอนนี้ทำไปถึงขั้นไหนยังไงและติดขัดอะไรถึง stage ไหนยังไงนะครับก็ขอบคุณทีนี้คุณตีคุณสุดผมมี concept ก่อนจะไปดาวเคราะห์ดวงอื่น ทุกวันนี้ถ้าดู
ครับ
global travel trends นะฮะปีนี้เลยนะก็คือพฤติกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลก
อืม
2025 นะครับ
อืม
ล่าสุดเพิ่งแชร์กันมาไม่กี่วันเนี่ยมันมีเทรนด์หนึ่งน่าสนใจมากแล้วก็พูดถึงมากขึ้นเขาใช้คำภาษาอังกฤษว่าเป็น
ค่ะ
purpose driven journeys purpose หมายถึงวัตถุประสงค์ driven หมายถึง drive ให้เกิดการเดินทางการทุกการเดินทาง purpose driven journey ถ้าภาษาไทยก็หมายถึงว่าทุกย่างก้าวมี story เรื่องราวและเหตุผล ทุกย่างก้าวมีเรื่องราวและเหตุผลผมใช้คำไทยแล้วกันทุก
อืม
ค่ะ
ย่างก้าวมีเรื่องเหตุผลหมายถึงอะไรคนตอนนี้เศรษฐกิจหลายที่ไม่ดีนะแต่คนยังแพ็คกระเป๋าฮะยังเดินทางฮะจะไปเองอะไรก็แล้วแต่และวัตถุประสงค์นั่นแหละครับคือสำคัญมาก
อืม
บางคนไปเพื่อเยี่ยมญาติบางคนไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมลูกบางคนไปทำบุญทำทานบางคนอยากนัดหมายเพื่อไปกินข้าวบางคนอยากจะไปพาแฟนไปเที่ยวบางคนอยากไปหาแฟนก็มีไปเที่ยวเพื่อเปิดโอกาสตัวเองหาแฟนก็มีก็ไม่แปลกบางคนอกหักก็ไปเที่ยว
อืม
บางคนไปก็แล้วแต่เพราะนั้นในเมื่อมันเป็นทุกย่างก้าวมีเรื่องราวและเหตุผลเนี่ยเราก็ต้องจับตรงนี้ครับว่าถ้าท่านหาเหตุผลในการเดินทางเนี่ยอยากจะเสนอดาวเคราะห์ทั้ง9ดวงนี้ ให้ลองพิจารณาจาก
อา
อืม
สิ่งที่มันมีอยู่ไปลองใช้ชีวิตอยู่ในดาวเคราะห์ อปทจักรวาลอปทดู แล้วไปแสวงหาตัวเองตัวตนนะครับ ก็โดยเน้น 3 เรื่องเนาะขอภาพรวมก่อนแล้วกันก่อนจะลง detail อันดับแรกผมก็มี A B C อีกแล้วคุณตีคุณสุดผมก็ไม่อยากจะใช้ตัวย่อเยอะ
ครับ
ทุกย่างก้าวมีเรื่องราวและเหตุผล สิ่งที่อปทจะทำให้ท่าน อันดับแรก A ต้องเป็น accessibility การเข้าถึงต้องง่าย เดินทางเข้าถึงน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกปลอดภัยเนี่ยครับเราก็จะพยายามทำให้ท่านอุ่นใจนะครับ ต้องมีตรงนี้ ตัว B ครับ ถ้าท่านอยากมีเหตุผลอยากจะ beyond big city อยากจะไปไกลกว่าสิ่งที่เป็นเมืองหลักคนวุ่นวายไปใช้ชีวิตอกหักเงียบๆพาแฟนไปนั่งคุยเงียบๆไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปทานอาหารเงียบๆแล้วก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักชุมชนก็แบบเนี้ยก็ไป
อืม
beyond big city ข้อ C ครับก็คือไป craft your idea
อืมอืม
เหมือนที่คุณตีบอกว่าเราเป็น remote worker และอยู่ที่ไหนก็ทำงานวันนี้ก็แต่งสบายๆได้เพราะวันนี้คือวันหยุดของพวกเรา แต่เราก็ยังทำงานกันนะฮะเนี่ยครับก็ไป
ครับ
craft your idea เพราะฉะนั้นจากคอนเซ็ปต์แบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปสู่การ segment แล้วก็ลงไปสู่ destination แต่ละดาวเคราะห์แต่ละดวงครับ คุณตีคุณสุดครับ
นะครับ
อืม <chuckles>
เป็น เรียกได้ว่าเป็นย่างก้าวแค่อันนี้คือผ่านมาแค่หนึ่งดวงเท่านั้นนะแล้วเราเห็นเลยว่าเกาะช้างนี่แค่เป็นคือปกติมีความโดดเด่นมีเสน่ห์อยู่แล้วในตัวแล้วสิ่งที่จะไปเสริมเนี่ยถ้าต้องใช้คำภาษาอังกฤษว่า
ใช่
can't wait นะรอไม่ไหวที่จะเห็นแล้วว่าเกาะช้างเป็นรูปโฉมใหม่ที่มีความยั่งยืนที่เกี่ยวพันกับความเขียวกับที่มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นกับ3คอนเซ็ปต์นะครับที่พี่ตั้นว่ามาเนี่ยแล้วก็พูดถึง
<laughs> อืม
ใน destination ถัดๆไปเลยดีไหมในส่วนที่เราจะได้ไปสำรวจดาวเคราะห์กันเลยครับพี่ตั้นต่อไปเลยครับ
ดีครับ งั้นผมขอเสนอจักรวาลอปทต่อเนาะแล้วเลือกไปใช้ชีวิตกันดูดาวเคราะห์ดวงที่2ของอปทเกิดขึ้นในปี 2552 ครับดาวเคราะห์นี้คือพื้นที่เขตพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงพัทยาที่หลายท่านกำลังคิดว่าเอ๊ะก็ไปบ่อยก็เห็นแล้วนี่จริงๆแล้วพัทยาเนี่ยโซนตั้งแต่ถ้าหลุดออกจากพัทยาใต้ไปทางจอมเทียนนะครับฉีกขึ้นไปทางสันบินุตะเภาเนี่ยสัตหีบเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะ
อืม
perception ใหม่พัทยาคือจะเป็นเมืองสำหรับครอบครัวมากขึ้น นะครับจะเป็น family friendly destination จะมีสวนน้ำเปิดใหม่จะมีอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เป็นโซนที่นักท่องเที่ยวไม่ได้พลุกพล่านวุ่นวายอยากได้แสงสียังมีครับแต่ถ้าเลยไปหน่อยใช่
ครับ
พัทยาตอนนี้ที่ทางเขาก่อตั้งขึ้นเพื่อจะให้บูรณาการองค์กรปกครองท้องถิ่นพัฒนาเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวซึ่งนี้ตรงเลย
อืม
พอกระจุกตัวตรงไหนเราต้องกระจายตัวออกเพราะนั้นเนี่ยพัทยาก็จะมีการพัฒนาโซนที่นอกเหนือจากตรงพื้นที่เขตหลักที่เราคุ้นเคยออกไปมากขึ้นและที่ทางขึ้นตอนนี้คืออะไรครับถ้าท่านชอบดูซีรีส์ดูหนังเนาะพัทยากำลังจะโปรโมท
อืม
City of Film Location
โอ้
อืม
เมืองแห่งการถ่ายทำภาพยนตร์ เพราะว่ามันมีโอกาสเยอะครับแล้วก็จะมีทุกหน่วยงานองค์กรมาช่วยบูรณาการแล้วก็จะมีการพูดคุยกับผู้ที่เป็นบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ตามนโยบายที่กรมการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านให้เรื่อง cash rebate incentive 30% อยู่แล้ว
ใช่
จะอันนี้ก็ต้องเฝ้ารอดูครับถ้าท่านชอบชีวิตแบบไปหวือหวาในฉากภาพยนตร์ตามรอยอีกหน่อยไม่ต้องไปตามรอยไกลแล้วฮะไม่ต้องไปถึงที่ไหนแล้วมา
อืม
ใช่
พัทยาพัทยาก็จะเป็น film location ของซีรีส์เกาหลีบ้างญี่ปุ่นบ้างจีนบ้างฝรั่งบ้างเดี๋ยวว่ากันอันนี้ครับมันก็จะเป็นทิศทางขับเคลื่อนของดาวเคราะห์ดวงที่2ครับ
ครับ
อืม อืม ไปสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติเลยนะคุณตีเพราะว่า
โอ้โห
incentive 30% ของกองถ่ายทำเนี่ยถือว่าประเทศเราเนี่ยได้โอกาสมากๆรายได้มากๆเลย
ใช่ ครับ
ค่ะ
คือเราได้เห็นว่าเรื่องของมิติการท่องเที่ยวนี่มีหลากหลายจริงนะพี่สุดแค่2 destination เราเห็นแล้วว่า
อืม อืม
เหตุผลที่ควรจะไป purpose
ใช่
ที่จะถูกขับเคลื่อนจะไปอันนี้ยังไม่หมดนะแค่2 purpose นี่ก็เรียกได้ว่า มันครอบคลุมไปเยอะละเดี๋ยวยังมีอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวยังไงต่อเลยครับพี่ตั้นครับ
ได้ครับ ก็ไปดาวเคราะห์ดวงที่3นะ ผมเน้นคำเดิมทุกย่างก้าวมีเรื่องราวและเหตุผลทททำอะไรอพททำอะไรก็มีเหตุผล และท่านไปเที่ยวก็ต้องมีเหตุผล ดาวเคราะห์ดวงที่ 3ในปี
อืม อืม
2554 เราชอบพูดปีนี้เหมือนอายุมากเลยนะ ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ทำต่อเนื่องมาตลอด
ใช่
2554 นี่คือสุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร เอ่ยชื่อเนี้ย
อืม
โอ้โห
สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชร ถ้าคุณนึกออกว่ามันคือพื้นที่ World Heritage อุทยานประวัติศาสตร์
อืม
ทั้งตัวสุโขทัย ตัวศรีสัชนาลัย และตัวกำแพงเพชรนะครับ อยู่ในยูเนสโกประกาศเป็น World Heritage วันนี้สิ่งที่อปทจะเติมให้ท่าน ถ้าท่านชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ดั้งเดิม อยากไปรำลึกอดีตว่าท่านนั้นอาจจะเคยเป็นใครในชาติปางก่อนหรือเปล่า อะไรก็แล้วแต่ เราจะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเมื่อท่านไปถึงที่อุทยานท่านกรมศิลปากรท่านดูดีแหละ แต่วันนี้ที่เราจะทำตามนโยบายจัดตั้งคือ buffer zone buffer zone คือรอบๆรอบๆอุทยานนั่นแหละครับที่อยู่นอกเขตนะวันนี้เหมือนกับทุกคนขับรถก็ เข้าเต็มที่เลยไปจนทั้งถึงหน้าประตูอุทยานให้ได้เพื่อจะเข้าไปอุทยานซื้อตั๋วเข้าไปดูแล้วก็ใช้ชีวิตชื่นชมประวัติศาสตร์ วันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้น buffer zone เราจะพัฒนาให้เกิดแนวทางที่ชาวบ้านต้องทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของตัวเองได้ ไม่ใช่คนขับผ่านรถปุ๊บเข้าอุทยานเลยชาวบ้านมองตาปิบๆไม่แวะฉันหน่อยเหรอนะครับฉันก็
อืม
โอ้ใช่
มีของดีๆอยากขายอยากเสนอนะไม่ต้องไปแวะแต่ร้านใหญ่นี่แหละครับที่เราจะไปทำในตรงนี้เพราะนั้นถ้าท่านมีย่างก้าวที่มีวัตถุประสงค์อยากชื่นชมประวัติศาสตร์บวกกับอยากไปเยี่ยมชุมชนชาวบ้านสอบถามเขาเรื่องราวเก่าๆพูดคุยเราจะทำตรงนี้ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ท่าน buffer zone มันจะเกิดขึ้นครับ
อืมคุณตีรู้ไหมว่ารอบๆอย่างที่ผอตั้นพูดอ่ะพี่สุดเคยไปทำพระ
ครับ
มันจะมีชุมชนหลายๆชุมชนที่เขามีของเก่าๆเรื่องของพระ
ครับ
เรื่องของผ้าเรื่องของอะไรเนี่ยน่าสนใจมากๆกับเขาเรียกดาวดวงที่สามของผอตั้นเนี่ย จริงๆถ้าทุกคนมีเหตุผลเนาะ
เป็นตรง ใช่
อะไรนะคะ
ใช่ดวงที่3นี่คือก็เป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่า
อืม ใช่
เริ่มที่จะขยายไปเรื่อยๆหลายๆเหตุผลละอ่ะมาดูกันต่อเลยครับสำหรับดาวดวงที่5เอ้ยดาวดวงที่4กันก่อนนะครับสำหรับใน ตอนของเราในวันนี้เดี๋ยวจะปิดกันที่ตอนที่4ก่อนว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปต่อกันสัปดาห์หน้าอีก5แหล่งนะครับที่ถัดไปครับพี่ตั้น
ครับดาวดวงนี้เกิดขึ้นในปีเดียวกันครับ 2554 ที่จังหวัดเลยนะครับเป็นดาวดวงที่ 4 ของอพท.เราโจทย์เลยวันนั้นเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาศักยภาพ แล้วก็ต้องมีการเชื่อมโยงให้ได้ โจทย์ใหญ่คือเชื่อมโยงฮะเชื่อมโยงตั้งแต่ระดับชุมชนไปตำบลอำเภอจังหวัดภูมิภาค
ครับ
และเชื่อมโยงเพื่อนบ้าน ทีนี้พอเชื่อมโยงเพื่อนบ้านเลยเนี่ยเรามีธรรมชาติที่งดงาม
อืม
แต่เพื่อนบ้านเขาก็มีธรรมชาติที่งดงามอยู่แล้ว เราต้องมีอะไรที่มีความโดดเด่น จะมีอะไรดีไปกว่าสิ่งที่เป็นการสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็เอา concept ของ Tourism for All อารยสถาปัตย์เข้ามาเติม
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอพูดถึงเลยก็เลยพูดถึงเริ่มพูดถึงภูกระดึงไข่แดงตรงกลางเนี้ย
โอ้โฮ
อืม
มันต้อง Tourism for All บ้างบางคนอยากมาฝันมากเลยชีวิตเนี้ยก็ตอบโจทย์ทุกย่างก้าวมีเรื่องราววัตถุเหตุผลอีกท่านบอกชีวิตนี้อยากขึ้นภูกระดึงจังเลยบางท่านบอกไปมาแล้วเดินมาแล้วก็ยังอยากเดินอีกเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
อืม
ใช่ๆ
เอาความสองความเห็นนี้มาเจอกันเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดโครงการกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงที่ต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้วนะฮะหลายท่านทำมาดี
อา
อืม
ตั้งต้นมาดีแล้วแต่วันนี้เราพยายามจะทำให้ดาวดวงนี้ สำเร็จให้ได้ ต้องมีไข่แดงดวงนี้สำเร็จให้ได้เพราะฉะนั้นกระเช้าภูกระดึงเนี่ยถ้ามันสำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นครับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติยังเหมือนเดิมเลยครับท่านก็ไปตอบโจทย์วัตถุประสงค์ท่านแล้วท่านเดินท่านไม่เห็นกระเช้านะฮะเพราะกระเช้าจะสร้างอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่ใช้พื้นที่ไม่ได้ถางป่าเนี่ยเสา1ต้นเสา2ต้นเสา3ต้นเสา15ต้น12 ต้นก็แล้วแต่
อืมไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมเลยนะอืม
น้อยมากน้อยมากแล้วก็ท่านที่ยังชื่นชอบธรรมชาติเดินก็ยังมีอาชีพเดิมก็มีอาชีพใหม่ก็มีอีกอาชีพใหม่คือลำของเข้ากระเช้าเอาลงเบาลงนะครับเพราะนั้นไม่รบกวนสัตว์ป่าอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องมีแม่เหล็กดึงดูดให้ประเทศเพื่อนบ้านเขาเชื่อมโยงมาเที่ยวเราหรือแม้แต่ต่างชาติคนไทยเที่ยวเลยเสร็จเห็นปุ๊บเชื่อมโยงเพื่อนบ้านง่ายก็กระจายตัวไปทุกอำเภอทุกเขตที่จะข้ามสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ครับก็ตอบโจทย์วัตถุประสงค์ท่านถ้าท่านอยากศึกษาธรรมชาติแล้วก็อยากจะเติมฝันสักครั้งในชีวิตขึ้นภูกระดึงครับ
ครับ ครับ ใช่
อืมโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคุณตี
4 destination 4ดาว
อืม
ใช่มาที่ภูกระดึงนะฮะเลยแต่ว่าเห็นความหลากหลายแล้วแล้วก็เห็นจุดประสงค์เห็นเรื่องราวเห็นเรื่องเล่า4มิติซึ่งยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราตรงนี้ไว้ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมา
อืม
คุยกันต่อในสัปดาห์หน้ากับผอ.พี่ตั้นนะครับส่วนวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับมาเจอกันใหม่กับอีก5ดาวเคราะห์นะครับสัปดาห์หน้าว่าด้วยการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนที่จะฉายภาพของศักยภาพของเมืองไทยให้เห็นกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตีกุสุทธิ์ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สีสันสุดสัปดาห์
ครับนั่นก็คือผู้อำนวยการองค์การอพท.นะครับเรียกสั้นๆเลยดีกว่าเพราะเป็นองค์การที่ดูแลหรือว่าพัฒนาด้านการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนของเมืองไทย ซึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่าพี่ตั้นศิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรเนี่ย ก็ได้ฉายถึงวิสัยทัศน์ซึ่งเต็มไปด้วย เรียกได้ว่าความหลากหลายและการสะท้อนเทรนด์การท่องเที่ยวแบบใหม่จริงๆซึ่งเมืองไทยตอบสนองทุกข้อเลยครับพี่สุด9เมือง9ดาวเคราะห์ในสุริยะจักรวาลที่จะมีความหลากหลายแล้วก็นำเสนอจุดประสงค์นะครับมีเรื่องเล่านะครับมีแรงบันดาลใจนะครับมีวัตถุประสงค์สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางไปใครต้องการแบบไหนใครมีความที่เรามีความจำเป็นที่จะท่องเที่ยวเพื่อการใดนะครับก็เลือกได้เลยนะครับซึ่งยังไม่จบแค่นี้ด้วยนะพี่สุดสัปดาห์หน้านะจะได้มาต่อกันอีก5แหล่ง
ใช่ค่ะ9พื้นที่ที่ทางผอ.พี่ตั้นพูดเนี่ยเป็น9พื้นที่ที่มีการเชื่อมโยงเราอาจจะมีไข่แดงหนึ่งแล้วก็มีเชื่อมโยงพื้นที่ใกล้เคียง ทุกพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาขององค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษตรงส่วนนี้
อืม
อย่างเขาเรียกว่าอย่างประโยชน์ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะคุณตีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างเกาะช้างเอ่ย
ใช่ ใช่ เกาะช้าง
จังหวัด จังหวัด
พัทยาที่กระจุกตัวนักท่องเที่ยวเยอะเกินหนาแน่นปัญหาต่างๆนะครับก็อาจจะ
ใช่ ใช่
ต้องมาดูอีกทีนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์นี่ก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลด้วย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ภูกระดึงก็ได้ยินกันมาเยอะแล้วเรื่องกระเช้าเรื่องการจะ พัฒนาที่มันเป็นมิตรต่อชุมชนนะตรงนี้ก็จะไป ปลดล็อกตรงนี้ด้วยแล้วก็รวมถึงสุโขทัยโอ้ยแค่4เป้าหมายเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะแพ็คกระเป๋าแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันต่ออีก5สถานที่นะครับที่
ค่ะ
จะเป็นอีก ดาวเคราะห์ที่จะมาเติมเต็มกันรวมเป็น9สมาชิกของระบบสุริยะจักรวาล9 สมาชิกของเมืองศักยภาพด้านการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนของไทยนะครับพี่ตั้นจะมาคุยต่อในสัปดาห์หน้า
<laughs>
นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจส่วนวันนี้เราสองคน ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับมาติดตามฟังกันต่อสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz